พอถึงเวลาช่วงสิ้นปีหรือว่าใกล้ปีใหม่นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะเช็คว่าแบตเตอรี่มือถือ iPhone ของเราเนี่ยถึงเวลาเปลี่ยนหรือยังนะครับและเมื่อล่าสุดในเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นี้นะครับราคาในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของมือถือ iPhone เนี่ยออกมาอัปเดตใหม่นะครับแบต iPhone รุ่นไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวนายตึงนือจะเอามาพูดให้ฟังกันในวันนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังราคาแบตเตอรี่ของมือถือ iPhone นะครับเรามาดูวิธีการสังเกตถึง 10 สัญญาณที่จะบ่งบอกว่าแบตเตอรี่มือถือ iPhone ของเรามันเสื่อมแล้วถึงเวลาเปลี่ยนแล้วมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 1 คือมือถือ iPhone ดับเองนะครับทั้งที่มีแบตเตอรี่อยู่ อาการนี้เนี่ยอาจจะเป็นอาการที่แบตเตอรี่เนี่ยกำลังจ่ายไฟเริ่มน้อยแล้วมันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับจ่ายไฟไม่ทันตามที่มือถือใช้นั่นเองนะครับมันเลยทำให้มือถือ iPhone ของเราดับเองระหว่างใช้งานนั่นเอง ข้อที่ 2 ใช้งานมือถือ iPhone ได้เฉพาะตอนเสียบชาร์จเท่านั้นนะครับพอถอดสายชาร์จออกปุ๊บดับเลยนั่นเองนะครับอาการนี้เนี่ยบ่งบอกได้เลยครับว่าเราจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว ส่วนข้อที่ 3 อาการแบตเตอรี่บวมนะครับก็คือพอจับฝาหลังตรงนี้รู้สึกว่ามันนูนๆผิดปกติ หรือว่าเราเอามาหมุนกับพื้นเนี่ยเฮ้ยมันหมุนได้ เพราะว่าแบตเตอรี่ด้านหลังมันบวมนั่นเองนะครับถ้าบวมแบบนี้เนี่ยแนะนำให้รีบเปลี่ยนทันทีครับต่อมาข้อที่ 4 เป็นเรื่องของความร้อนครับในกรณีที่เราใช้งานมือถือ iPhone ไปสักพักแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เครื่องมันร้อนเร็วร้อนขึ้นเรื่อยๆอาการนี้เนี่ยบ่งบอกได้ว่าแบตเตอรี่ของเราอาจจะเสื่อมแล้วถึงเวลาต้องไปเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะครับต่อกันด้วยข้อที่5นะครับก็คือสุขภาพแบตเตอรี่ iPhone ของเราเนี่ยต่ำกว่า 80% แล้วนั่นเองนะครับโดยการเช็คเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือ iPhone นะครับแล้วเข้าไปที่เมนูแบตเตอรี่ในเมนูแบตเตอรี่ก็จะมีให้เช็คสุขภาพแบตเตอรี่นะครับว่าเหลืออยู่เท่าไหร่อย่างในมือถือ iPhone ของผมนะครับตอนนี้ขึ้นว่าความจุสูงสุด 86% นะครับอีกนิดเดียวเนี่ยถึงเวลาจะเปลี่ยนแล้วนั่นเองต่อมาข้อที่ 6 คือการแสดงผลของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไม่เสถียรนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับอย่างเช่นก่อนปิดเครื่องแบตเตอรี่ 50% จากนั้นให้เราลองทำการปิดเครื่องและเปิดใหม่นะครับพอเปิดใหม่ขึ้นมาปุ๊บพบว่าแบตเตอรี่กระโดดไปถึง 70% หรือว่าลดลงเหลือ 20% แบบนี้เนี่ยแปลว่าแบตเตอรี่เราเริ่มเสื่อมแล้วนั่นเองนะครับต่อมาในข้อที่7นะครับมีการแจ้งเตือนว่าแบตเตอรี่เสื่อมแล้วในมือถือ iPhone ก็มีระบบตรวจจับเหมือนกันนะครับว่าแบตเตอรี่เราเสื่อมแล้ว แล้วทางระบบเนี่ยจะแจ้งเตือนขึ้นมาในมือถือ iPhone ของเราเลยนะครับว่าควรจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนั่นเองต่อกันด้วยข้อที่8นะครับก็คือการชาร์จเต็มเร็วเกินไปนะครับปกติเนี่ยเราอาจจะชาร์จเป็นชั่วโมงหรือว่า 45 นาทีนะครับแต่พอหลังๆเนี่ยทำไมเสียบชาร์จปุ๊บ 20 นาทีมันขึ้นเต็มแล้วนะครับสัญญาณนี้ก็บ่งบอกได้นะครับว่าแบตเตอรี่มือถือ iPhone ของเราเสื่อมแล้วนั่นเองครับต่อมาข้อที่9นะครับคือการที่มือถือ iPhone ของเราแจ้งเตือนว่า battery health unknown แล้วนะครับมันคือการบ่งบอกว่าแบตเตอรี่มือถือ iPhone ของเรามันเสื่อมจนระบบเช็คไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับถ้ามีการแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาบนมือถือเนี่ยแนะนำให้รีบเปลี่ยนแบตเตอรี่ด่วนๆเลย ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ 10 นะครับข้อนี้อาจจะฟังแล้วเหมือนว่ามันไม่เกี่ยวแต่จริงๆมันเกี่ยวนะครับก็คือมือถือ iPhone ของเราทำงานช้าลง ค้างช้ากระตุกอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนหนึ่งของอาการนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่มือถือของเราเนี่ยกำลังจ่ายไฟมันเริ่มน้อย มันทำให้มือถือเนี่ยรับพลังงานได้ไม่เต็มที่ทำงานได้ช้ากระตุกนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นทั้ง 10 สัญญาณที่จะบ่งบอกว่ามือถือ iPhone ของเราถึงเวลาต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนั่นเองนะครับเอาละครับเรามาอัปเดตถึงราคาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของมือถือ iPhone กันเลยนะครับ เราจะเริ่มจากราคาแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นในราคาแรกนะครับ iPhone 16 Pro Max และ iPhone 16 Pro เปลี่ยนแบตเตอรี่ของทั้ง 2 รุ่นนี้จะอยู่ที่ราคา 4,590 บาทครับ และต่อมานะครับราคาแบตเตอรี่ 3,690 บาท ราคานี้เป็นราคาเท่ากันในหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ เริ่มจาก iPhone 16 Plus iPhone 16 iPhone 15 Pro Max iPhone 15 Pro iPhone 15 Plus iPhone 15 iPhone 14 Pro Max iPhone 14 Pro iPhone 14 Plus และ iPhone 14 นะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ราคาเปลี่ยนแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 3,690 บาทครับ ราคาต่อมานะครับก็คือ 3,290 บาทนะครับ เริ่มตั้งแต่ตระกูล iPhone 13 iPhone 12 iPhone 11 นะครับ ไปจนถึง iPhone XS และ iPhone X นะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ราคาเปลี่ยนแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 3,290 บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายในตระกูลของมือถือ iPhone รุ่นเล็กนะครับ อย่าง iPhone SE นะครับ ไม่ว่าจะเป็น SE 2 SE 3 นะครับ ราคาเปลี่ยนแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 2,590 บาทนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือราคาล่าสุดในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของมือถือ iPhone ในตอนนี้นั่นเองนะครับ ใครที่รู้สึกว่าแบตเตอรี่มือถือของเราเสื่อมแล้วนะครับ วันหนึ่งต้องชาร์จหลายรอบนะครับ แนะนำให้รีบไปเปลี่ยนที่ศูนย์ iPhone ใกล้บ้านเราเลยนั่นเองนะครับ และถ้าในอนาคตราคาเปลี่ยนแปลงนะครับ นายตึ๋งหนืดจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้ทันทีเลยครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ